สวัสดีค่ะ แพทย์แผนจีนธรรมรัตน์มีชัยนะคะ หรือจะเรียกว่าหมอเปียโนก็ได้ค่ะ แพทย์แผนจีนอายุรกรรมภายในเฉพาะทางระบบต่อมไร้ท่อนะคะ วันนี้ค่ะหมอมีความรู้ดีๆมาฝากสำหรับสมุนไพรที่ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดค่ะ โดยตำรับนี้เลยเรียกว่าหวงเหลียนเจี้ยงถางทางนะคะ เจี้ยงถางในภาษาจีนเนี่ยแปลเป็นไทยว่าลดน้ำตาลค่ะ ดังนั้นตำรับนี้นะคะก็เลยจะเหมาะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานค่ะ เพราะว่าช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ดี โดยตัวยานะคะจะประกอบไปด้วยนี่เลยตัวยาหลักนะคะก็คือหวงเหลียนค่ะ หวงเหลียนนะคะมีสรรพคุณทางยาก็คือช่วยลดความร้อนขับความชื้นของปอดแล้วก็กระเพาะอาหารได้ดีค่ะ แล้วยังมีวิจัยนะคะ แล้วก็ผลการรักษาทางคลินิกนะคะว่าตัวนี้เนี่ยช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ดี แถมยังเสริมการทำงานของตับแล้วก็ตับอ่อน เพิ่มปริมาณอินซูลินด้วยค่ะ ส่วนตัวต่อไปนะคะก็คือจะเป็นตัวนี้เลย ปักคีนะคะ หรือว่าหวงฉีค่ะ ใช้คู่กับเก๋อเกินนะคะสองตัวนี้ในทางการวิจัยแล้วก็ผลการรักษาทางคลินิกนะคะ ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีค่ะ แถมเสริมการทำงานของไตนะคะ แล้วก็เพิ่มปริมาณอินซูลินด้วย นอกจากตัวยาที่มีสรรพคุณในการลดความร้อนแล้วนะคะ ในตำรับเนี่ยเขายังมีตัวยาที่ช่วยบำรุงด้วย ตัวยาที่ช่วยบำรุงตัวแรกเลยก็คือตัวนี้นะคะซันเย่าค่ะ หรือในภาษาแต้จิ๋วเรียกว่าหวยซัวนะคะ หวยซัวเนี่ยมีสรรพคุณทางยาก็คือเสริมสร้างสารน้ำนะคะบำรุงม้ามบำรุงกระเพาะอาหารค่ะ แล้วนอกจากนี้เนี่ยในทางข้อมูลเภสัชวิทยานะคะซันเย่าเนี่ยเขาจะมีสารโดปามีนที่ช่วยขยายหลอดเลือดแล้วก็กระตุ้นการไหลเวียนของเลือดได้ดีด้วย ส่วนตัวถัดไปนะคะจะเป็นไม้ตรงค่ะ ตัวนี้เลย ไม้ตรงนะคะ ในภาษาแต้จิ๋วเนี่ยเรียกว่าแบะตรงค่ะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ช่วยบำรุงร่างกายได้ดีโดยเฉพาะกระเพาะนะคะ กระเพาะอาหาร แล้วก็มีส่วนช่วยในการเสริมสร้างสารน้ำลดอาการกระหายน้ำได้ดีค่ะ แล้วการวิจัยของเขานะคะ ผลการรักษาทางคลินิกเนี่ยเขายังช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน แล้วก็ปรับสมดุลร่างกายแถมที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือฟื้นฟูความแข็งแรงของหลอดเลือดค่ะ เพราะว่าในคนไข้ที่เป็นเบาหวานนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยความแข็งแรงของหลอดเลือดเนี่ยจะลดน้อยลง เพราะว่าน้ำตาลที่สะสมอยู่ในหลอดเลือดเนี่ยเขาจะไปทำลายหลอดเลือดทำให้เกิดอาการชา มีอาการปวดตามปลายมือปลายเท้านะคะ ตัวไม้ตรงเนี่ยก็คือตัวที่ช่วยได้ดีเลยในเรื่องนี้นะคะ เป็นไงบ้างคะสำหรับตำรับที่หมอยกมาให้นะคะไม่จริงๆแล้วเนี่ยในทางแพทย์แผนจีนไม่ได้มีแค่ตำรับนี้ในการรักษาผู้ป่วยเบาหวานนะคะ ยังมีอีกหลากหลายตำรับเลยที่เราสามารถใช้ควบคู่กัน แล้วก็ประยุกต์ในการรักษา ลดน้ำตาลในเลือดได้ดีค่ะ ถ้าหากใครสนใจนะคะ หรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับระดับน้ำตาลในเลือดสูง หรือว่ามีพันธุกรรมที่เป็นเบาหวานนะคะ สามารถปรึกษาวิดีโอคอลค่ะ telemedicine นะคะ สามารถจองคิวนัดเข้ามาได้เลย หรือว่าจะผ่านทางแชทช่องทาง Facebook หรือทาง LINE ก็ได้นะคะ หรือสนใจที่จะโทรเข้ามานะคะ สามารถติดต่อได้เลยที่เบอร์ 0635350735 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หมอต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ